Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาหัด combo นะครับผม skill ของผลแสงนะครับ ก็คือการไล่ skill นั่นเองนะครับว่าแบบ skill ไหนมันจะแบบเหมาะสมนะครับต่อเนื่องมากกว่ากันอะไรประมาณนี้เนาะก็สำหรับผลแสงนะอันนี้เป็นผลแสง Awake นะครับก็จะมี skill Z นะครับผมแล้วก็ skill X อย่างนี้เนาะแล้วก็ skill C นะครับอันนี้เป็นแบบกระจกยาตะนะครับผมแล้วก็ skill V เนาะ นี่นะครับเป็น skill อย่างนี้นะครับ แล้วก็ skill F เป็น skill บิน skill F ไม่นับเป็น combo ผมแล้วกันนะโอเคก็ทั้งหมด4 skill นะครับที่สามารถทำ damage ได้นะครับผมก็เดี๋ยวรอ skill V cooldown ก่อนนะครับก็หลังจากที่ผมแบบไปลองไล่ใช้ดูนะครับผมก็ combo เนี้ยที่ผมคิดว่าโอเคน่าจะโอเคที่สุดนะก็ combo นี้นะครับก็จะไล่ด้วย skill Z นะครับผม Z C แล้วก็ V นะครับแล้วก็ตามด้วย X เนาะก็มาดูกันว่าเป็นแบบไหนนะครับ ก็เปิดด้วย skill Z อย่างนี้นะเป็น skill เปิดนะครับผมแล้วก็ตามด้วย skill C แล้วก็กด skill V ลงพื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กด skill X ต่ออะไรประมาณนี้นะครับผมก็มันก็เป็นชุดดีนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะใช้แบบอย่างเงี้ยไปลองใช้กับบอสดูนะครับก็ผมจะใช้ผลแสงนะครับผมบวกกับหมัด superhuman เข้าไปแล้วกันเนาะเพราะว่า ผลแสงอย่างเดียว skill มัน cooldown ไม่ทันนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวผมจะไปเริ่มที่บอสเบลามี่ก่อนแล้วกันเนาะไป ชึบ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่บอสเบลามี่เนี่ยครับผม ก็เปิดด้วย skill Z ใช่ไหมชึบแล้วก็ตามด้วย skill C หักหัวลง skill V แล้วก็ตามด้วยยิง skill X อะไรอย่างงี้นะครับผม ชึบ ต่อด้วย skill นี้ โอ้ย ปาบเขาให้แล้วก็ตามด้วย อยู่ไหน นี่ skill มันยังไม่ cooldown ก็เล่น skill ที่แบบพอใช้ได้ไปก่อนตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ชึบ โดนไหมยิงไม่โดนนะครับผม ชึบ มาเนี้ยประมาณนี้ ปึ๊บ โอเค ผมว่า ไวกว่าปกตินะผมรู้สึกว่าผมตีไวกว่าปกตินะฮะ ก็ combo นะครับผมช่วยแบบเราตีได้แบบไวขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะในการไล่ skill นะครับโอเคครับผมก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปตีบอส diamond เนาะ อ่ะ มา ก็เปิดด้วย skill Z เหมือนเดิมนะครับผม Z C แล้วก็ V แล้วก็ตามด้วย X อ่ะอย่างนี้นะครับผมชุดหนึ่ง ชึบชึบ นี่เนี่ย skill cooldown ไม่ทัน บึ้ม ชึบ สำหรับ skill X นะผมว่ามันต้องลงไปต่ำกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตุ้ม เดี๋ยวเรา skill cooldown นะเดี๋ยวเราจะมาลองปิดดูนะครับผม ชึบ ชึบ ปิดไม่ได้นะครับ ปึ้ม ปึ้มโอ้ยโอ้โหโดนตัด skill เรียบร้อยตีไวกว่าเดิมเยอะมากเลยท่านผู้ชม โอเคนี่เห็นปะเพิ่งไปกี่นาทีเองนี่ครับไปเดี๋ยวไปลองกับบอสโหดกันดีกว่านะครับบอสโดฟามิงโก้เนาะ ชึบ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับก็เหมือนเดิมนะเปิดด้วย skill Z ชึบตามด้วย C ตามด้วย V ตามด้วย X ชึบโอ้โหครึ่งหลอด โอ้โดน บึ้ม ชิง ปาบเขาให้ โดนตัด skill โอเคบอสอีโวแล้วนะครับ ถอยก่อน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  ปึ๊ด ปาบเขาให้ ชึบ รอ skill cooldown ก่อนนะครับ ชึบ ปึ้ม มาแล้ว Z C V X ตามด้วย นี่ ตามด้วย C ปาบเขาให้โอ้โห ไวจัดไวจัดจัดท่านผู้ชม โอ้ ก็ไวดีเนี่ยครับผม ก็โอเคนะผมว่า combo นี้พอได้นะครับ ก็ต่อไปนะครับผมบอสฟูจิโทระเนาะ โอเค มาแล้วนะครับ ก็เปิดด้วย Z นะครับผม ตามด้วย C กดหน้าลง ตามด้วย V ตามด้วย X อุ้ยเรือกระฉุด ต่อด้วยมอนสเปอร์ ชึบ บึ้ม โอ้โห ลอยไปไกลเลย อุ้ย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 หมุนไปไกลเลย หลบกัน ชึบ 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 โอ้ อยู่ไหนแล้วนั่น เฮ้ย บอสหาย อ๋อ นึกว่าหาย ไม่แน่ ชึบ โดนไหม ปิ้ง ชึบ ชาร์จ ตุ้ม ตุ้ม โอเค skill ผลแสง cooldown แล้วนะครับ เดี๋ยวชุดนี้เราจะปิดละ ชึบ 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 โอ้โห โดนหนึ่งดอก เรียบร้อย แตก โอ้โห ไว ไว ค่อนข้างไวเลยนี่ครับผม ถ้าใครเรียง skill เป็นก็จะตีบอสตายไวมากเนาะ อันนี้คือผมเพิ่งมาหัด combo แบบจริงๆจังๆครั้งแรกนะครับผม โอเค ก็ต่อไปนะบอสสโมกนะ แน่ยังจะโดนอีก อ้าว พอดีเลย ชึบ นี่บอสสโมกนะครับ ก็เปิดด้วย skill Z ชึบ C V เอ้า เข้ามาข้างบนเฉยเลย โห skill ไม่ครบเลยนะครับ ชิง นี่ไง มาที่โล่งๆเนี่ย ออกมาโล่งๆเนี่ย ออกมาโล่งๆ ออกมาโล่งๆก่อน ออกมาโล่งๆก่อน skill V ยังไม่ cooldown นะครับผม ชึบ มา โอ้ย โดน รอก่อนเซ่ชึบ ตรงนี้ skill Z โดนตัด skill เหรอ skill Z skill C skill V skill X อ้าว บอสเข้าไปข้างในเหรอ ชึบ ชึบ ไม่แน่ เล่นกันที่แคบๆ เล่นกันที่แคบๆ ไม่แน่ ชึบ หลบได้ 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 ชึบ ลอยขึ้นอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ นึกว่าติดเพดานอีกแล้ว ไม่แน่ ชึบ ชึบ ว้า แรงจัด แรงสุดๆ โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะไปใช้กับคนได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปลองบอสอีกสักตัวแล้วกันนะครับผม ก็เป็นบอสเกาะน้ำแข็งนะครับไป โอเคถึงแล้วนะครับผมบอสก็เกิดพอดีเนาะ ชึบชึบมาเปิดด้วย skill Z นะครับผม C V X ชึบชึบ นี่แน่ บึ้ม บึ้มโอ้โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว นี่แน่ ชึบชึบชึบ นี่ นี่แน่ ชึบ ตุ้ม ชึบชึบ นี่แน่ ลุกไหม จะลุกไม่ลุกจะลุกไม่ลุกเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งนะครับผม ผมอยากไปดูไอ้บอสเกาะเรือจังว่ามันเกิดหรือยังนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอ reset ตัวละครไปเกิดตรงนู้นแล้วก็เพื่อไปตีบอสแล้วกันเนาะ โอเคหวังว่าบอสจะเกิดนะครับ อ้าวผลเกิดด้วยอ้าวบอสเกิดด้วยนะครับ มันมืดจัง โอเค อ้าวบอสเกิดด้วยนะครับ มาเรามาลองทดสอบกันดีกว่านะครับ ชึบ โอเคเดี๋ยวมาลอง test กับบอส Midnight Blade กันดีกว่านะครับ ตรงนี้เนาะชึบ ผลนี้นะ อุ้ยโดนโดนโดน ชึบ ชึบชึบชึบ ปึ้ม ชึบ combo เล็ก combo ชุดเล็ก อุ้ยโดนโดนโดน ต้มโอ้โหบอสนี้มันอึดมากเลยท่านผู้ชม ผมว่ามันน่าจะโหดกว่าบอสโดฟามิโก้อีกนะ combo ชุดเล็ก บึ้ม ไม่เนี่ย ชึบชึบชึบ ต้ม โอ้ผิดสุดอุ้ยอุ้ย อุ้ย ชุบ อุ้ยโดนโดน นี่แน่ นี่แน่ ชุดเล็กชุดเล็ก ชุดเล็กไป อุ้ยโดนโดน นี่แน่ ปึ้ม ปึ้มไปอีกทีหนึ่ง นี่แน่ชุดเล็กไป ชุดเล็กไป ชึบชึบ ชึบ ตุ้มโอ้โดนอีกแล้ว ปึ้มเขาให้ ปึ้มเขาให้ นี่เนี่ยคอมโบชุดเล็ก ชุดเล็ก อุ้ยโดนโอ้ทำไมโหดจุง ทำไมโหดจุง บอกหน่อยสิทำไมโหดจุง โอ้โห แป๊บหนึ่ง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  อ้าว บอสไปซะก่อนโอ้ไม่ทันนะครับผมก็ผมมามันก็เกิดอยู่แล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวเราไปหาผลกันดีกว่าท่านผู้ชม ก่อนจบคลิปนะครับปิดด้วยการหาผลนะฮะ700 เมตรเดโรซาปะ เหมือนจะเกิดข้างหน้านี้นะครับ ชึบ โอ้ผลบาร์กี้นะครับผม โอเคก็สำหรับการ combo ผลแสงของผมนะผมจะเปิดด้วย skill Z นะครับผม skill Z ตามด้วย skill C นะครับผม แล้วก็ skill V นะครับแล้วก็ skill X ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะไปใช้จริงกับคนได้หรือเปล่านะแต่ถ้าแบบเอามาเรียงกันอ่ะมันน่าจะ match สุดแล้วนะครับสำหรับผมนะสำหรับผมนะครับโอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากทางช่องเราด้วยเนอะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.